15 ปีสรพ.ยกระดับบริการสาธารณสุขไทยเพื่อความปลอดภัยให้ทุกคน
กราบเรียนท่านพลเรือโทนิกรท่านอาจารย์จรัสและทุกท่านที่เมื่อกี้ท่านผอ. เมนชั่นชื่อนะจะได้ไม่ต้องซ้ำแล้วก็จะได้ครอบคลุมทุกท่านด้วย ก็ ก่อนอื่นขอบคุณมากๆที่ให้โอกาส ได้มาให้ความคิดเห็น ในวาระที่สรพ.ครบรอบ 15 ปี วันนี้ผมอยากพูดเหมือนกับความรู้สึกตอนที่อยู่ที่บ้าน เวลาคนในบ้าน มี ครบรอบวันคล้ายวันเกิด สิ่งที่ผมมักจะพูดเสมอกับลูกๆยกเว้นภรรยานะฮะ กับลูกๆคือภรรยาก็ทำอยู่แล้วเดี๋ยวเข้าใจผิดกับลูกๆคือว่า วันที่ครบรอบวันคล้ายวันเกิดสิ่งที่ดีที่สุดคือลอง look backward มองย้อนกลับไปดู ในที่ผ่านมา เราได้ทำอะไรที่ดีๆที่เราจะคงไว้ look backward มองกลับไปอะไรดีๆที่เราคิดว่าน่าจะดีขึ้นไปอีกแต่เรายังไม่ได้ทำ look backward อะไรที่มันไม่ดีแต่เผอิญเราทำไปแล้ว เพื่อ มันไปข้างหน้า ว่าอะไรที่เรายังไม่ได้ทำเราจะได้ทำ อะไรที่น่าจะดีขึ้นไปอีกเราจะได้ทำให้มันดีขึ้นไปอีกนั้นวันนี้ผมก็เอาเฟรมตรงนี้มาเป็นกรอบในการที่จะเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ ก็ พอรู้ว่าวันนี้ขึ้นมีเวทีตามหลังอาจารย์จรัสก็ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่า จริงๆอาจารย์เป็นคุณครูผมโดยที่อาจารย์อาจจะไม่ทราบ นะครับผม attend การบรรยายของอาจารย์หลายครั้ง วันนี้จริงๆที่อาจารย์พูด frame เราคล้ายๆกันแต่ผมไม่ไกลไปถึงฮิปโปเครติส นะผมย้อนกลับไปแต่ย้อนกลับไปในช่วงที่ผมมาเกี่ยวข้องกับระบบของเรา ช่วยดูนิดนึงนะไหมสไลด์ผมมันไม่ forward โอเคครับ ผมจะเริ่มจากอดีตทั้งสิ้นนะครับว่า จารึกที่สำคัญของการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขไทย ปี 2539 มีการออกมาตรฐานโรงพยาบาลฉบับกาญจนาภิเษก ผมยังจำได้เพราะตอนนั้นเนี่ยกลับมาจากต่างประเทศแล้วอยู่ที่ศรีราชไล่คำนี้เจน1ถึงเจน9เป็นอะไรที่ฝังหัวอยู่แล้วทุกวันเราต้องมานั่งถามมันคืออะไรคืออะไร แล้วก็ ช่วงตอนนั้น ช่วงตอนแถวแถว40ที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์จรัสได้พูดถึงว่า มีการพูดถึงโครงการจะพัฒนารับรองคุณภาพโรงพยาบาล ใน30โรงพยาบาลนั้น มีอยู่โรงพยาบาลหนึ่งซึ่งผมคิดว่ากรรมการเป็นกังวลอย่างยิ่ง ว่าถ้าโรงพยาบาลนี้ไม่เห็นด้วยจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็ตอนนั้นขออนุญาตวันนี้เราคงมาคุยกัน ในช่วงเวลานั้นท่านคณบดีศิริราชคืออาจารย์อรุณเผ่าสวัสดิ์ แล้วผมจำได้ว่า เราได้คุยเรื่องนี้และอาจารย์อรุณก็บอกว่าเอ๊ะเราดูแลคนไข้มาขนาดนี้เราไม่มีคุณภาพหรือ มันเป็นเรื่องนอมเลยผมคิดว่าทันทีที่เกิดแบบนี้มันจะมีคำพูดเหล่านี้ผมคิดว่าเวลานั้นเราก็คุยกับอาจารย์เราก็มีคุณภาพนะแต่เราน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นไปกว่านี้อีก แล้วก็พวกเราตอนนั้นคือเรามีทีมที่ทำเรื่องนี้มีอาจารย์ปิยะสกล มีอาจารย์ ชนิกาตู้จินดาเราพยายามคุยว่า HA เป็นสิ่งที่เราอยากจะวิ่งเข้าไป ที่สำคัญคือเราคิดว่าเราดีแล้วแต่อาจจะมีอีกบางเรื่องที่เราไม่เคยเห็น มันจะมีตรงบางอื่นที่เราจะดีขึ้นไปได้อีกสุดท้ายก็เราก็คอนวินกันจนสุดท้ายเราก็โอเคเห็นด้วยนะว่าเราจะจอยกับโครงการพัฒนารับรองคุณภาพโรงพยาบาล นั่นคือเราก็เริ่มมีการพูดถึงการนำมาตรฐานที่จะมาปฏิบัติ เรามีการพูดถึงที่ปรึกษาซึ่งตอนนั้นแอนโทนีผมจำได้ว่าท่านมี visit ไปที่ศิริราชด้วย นะเรามีการพูดถึงการสร้างผู้เยี่ยมสำรวจกระบวนการเยี่ยมสำรวจ แล้วก็สุดท้ายก็ตามมาด้วยการเกิดขึ้นของพรพ.ก็ได้มาประเมิน ผมจำได้วันที่พรพ.มาประเมินศิริราชวันนั้นเป็นอีเวนต์ใหญ่ของศิริราชจริงๆเพราะว่า ทุกคนคำคำหนึ่งคือช้างติดปีกคงจำได้ดัมโบ้ว่า เราเป็นช้างตัวใหญ่เราจะกลับได้อย่างไร การเป็นช้างคนมักจะยกย่องว่าช้างนี่คือสัตว์ที่แบบยิ่งใหญ่แต่ขณะเดียวกันช้างอาจจะต้องกลับตัวมันจะกลับได้ไหมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น แต่สิ่งที่ผมอยากจะเล่าวันนี้คือนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนสรพ.จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง always painful มันอาจจะลำบากมันจะเป็นอุปสรรค แต่ทันทีที่กระบวนการมันเริ่มเกิด คนในศิริราชเกิดการเรียนรู้ ผมจะไม่ยกตัวอย่างโรงพยาบาลอื่นๆอยากจะยกตัวอย่างโรงพยาบาลที่ผมสัมผัสในช่วงเวลานั้นเอง ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดว่าดีอยู่แล้วมันยังดีขึ้นไปได้อีก สิ่งที่เราช่วยชีวิตคนได้อาจจะช่วยได้มากขึ้นไปอีกสิ่งที่ลดความภาวะแทรกซ้อนอาจจะลดไปได้มากขึ้นไปอีก แล้วตอนนั้นเองก็เป็นช่วงตอนที่ผมได้มีโอกาสเริ่มเข้ามาสัมผัสกับสถานที่แห่งนี้คือมันเป็นจังหวะ ผมได้มาเป็นกรรมการบอร์ด4 ครั้งแหละ ตั้งแต่รอบแรกเลยคือพรพ.ยังเป็นพรพ.นะ ตอนนั้นอาจารย์ชนิกาตู้จินดาเป็นคนชวนให้ผมเข้ามาร่วมอยู่ในพรพ.หลังจากที่พรพ.ผันต่อไปเป็นสรพ.ผมก็ได้มาเป็นบอร์ดอยู่อีก2 ครั้งพอครบ2 ครั้งก็รีบไปแล้วก็กลับมาอีก1 ครั้งเพราะฉะนั้นได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ทีนี้ วันนี้ที่ผมบอกแล้วเรา look backward for forward looking เพื่อมองไปข้างหน้า เรา look backward เราได้อะไรเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น อันดับแรกคือ HA ของประเทศไทย เมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการพูดไปแล้ว เติบโตจากการใช้ฐานความรู้ในการพัฒนา ไม่ใช่เน้นเรื่องของการประเมินเพียงอย่างเดียว การประเมินมันเป็นเครื่องมือตัวหนึ่ง เพื่อจะบอกให้รู้ว่าเรายัง lack อะไร เรายังขาดอะไร แต่สิ่งที่สำคัญคือเราใช้ความรู้มาเป็นตัวนำสิ่งเหล่านั้นถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้น และบ่อยๆ ครั้งก็เป็นความรู้ใหม่ๆ HA ของประเทศไทยทำงานโดยไม่ยึดที่ authority ไม่ใช้อำนาจ ไม่ได้ใช้อำนาจ แต่ว่าเมื่อเห็นผล ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง ตอนที่ HA กระเพื่อมอยู่ในตัวโรงพยาบาลศิริราช หน่วยงานต่างๆ วอร์ดต่างๆ ที่มีการเตรียมรองรับ HA ในเวลานั้นเนี่ย ต่างคนต่างทำแล้วก็เกิดอ๋อขึ้นเยอะมากเลย เพราะพอเริ่มมาดูกระบวนการที่คนไข้ แล้วก็เริ่มไอ้ที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์บางอย่าง ซึ่งเราก็ไม่ได้คิด เราก็ไม่ได้บอกเป็นกรรมเก่าของคนไข้นะแต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไร แต่พอกลับไปดูรายละเอียดจริง ๆ มัน preventable มันเป็นอะไรหลายอย่างที่จริง ๆ เราทำให้ป้องกันไม่ให้มันเกิดนะเราเริ่มเห็นคุณค่าของการที่ทำอะไรเป็นระบบ มองปัญหาต่างๆ อย่างเป็นระบบหา solution อย่างเป็นระบบ HA ของประเทศเวลานั้น อันนี้ก็เป็นบทเรียนย้อนหลังสำหรับประเทศไทย บางประเทศอาจจะไม่ใช่ แต่สำหรับประเทศไทย จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจำเป็นจริงๆ เมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์จรัสพูดถึงอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ใช้คำคำนี้ แต่จริงๆ ในอดีตเนี่ยผู้อาวุโสทั้งหลายจริง ๆ คืออินฟลูเอนเซอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เพราะว่าเด็กๆทั้งหลายอยากเห็นเมื่อเห็นท่านดำเนินสิ่งต่างๆ แล้ว เราก็อยากตาม และจริงๆ ถ้ามี influencer ศัพท์เดียวมาจากพื้นฐานมาจากศัพท์เดียวกับคำว่า influenza คือไข้หวัดใหญ่นะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเพียงแต่คือทำให้ความคิดของท่านกระจายออกไป การปฏิบัติของท่านเป็นโมเดลทำให้คนอยากลอง อยากทำตาม เพราะฉะนั้นจริง ๆ ในช่วงเวลานั้น ผมคิดว่าอันนี้เป็น matching ที่ดีมาก ๆ ที่มีการดึงอาจารย์ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสที่มีประสบการณ์ ผมอาจจะ mention ชื่อได้ไม่หมดนะครับ แต่ว่า mention ชื่อเหล่านี้เพราะได้มีโอกาสสัมผัสคืออาจารย์ประเวศ อาจารย์จรัสอาจารย์วิจารณ์เข้ามา คนที่มี influence ทางด้านโดยเฉพาะความคิดที่กว้าง ไปเจอกับคนที่รับมาแล้วเอาไป implement เอาไปทำมันถึงจะเกิดผลจริงนั้นตอนนั้นก็มีคนที่ลงมือทำงานอย่างจริง ๆ จังๆ ผม mention สองชื่อแล้วก็พยานใหญ่ไว้เพราะว่าเชื่อว่ายังมีอีกหลายท่าน หนึ่งท่านนั้นก็คืออาจารย์อนุวัฒน์สุภจุติกุล ซึ่งเรารู้จักกันอยู่ แต่อีกท่านหนึ่งผมคิดว่าท่านก็ปิดทองหลังพระ คนจำนวนไม่น้อยอาจจะไม่รู้คืออาจารย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์ เพราะจริงเป็นหนึ่งในคนที่ influence ให้แนวคิด แล้วก็พยายามพูดถึงระบบคุณภาพนะ ทีนี้พอผู้ที่มีแนวคิด แต่ขณะเดียวกันมีความเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่ในตัว ความที่ท่านเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ และมีผลงานทุกใครก็ยอมรับ และพอท่านเริ่มออกมาจะทำเรื่องเหล่านี้ ขณะเดียวกันมันเป็นไอเดีย แต่มีคนรับไป implement ผลมันจะเริ่มเกิด พอผลเกิดมันเกิดโมเมนตัมแล้ว โรงพยาบาลที่ได้เห็นผลว่ามันดีขึ้น มันเริ่ม self-sustain ด้วยตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่เป็นบทเรียนที่ดี แล้วก็ พอดี ผมเป็นประธานอนุกรรมการการใช้ยาสมเหตุผล เราขับเคลื่อนด้วย Triple A แต่จริงๆ ถ้าเรามองย้อนหลัง HA เราขับเคลื่อนด้วย Double A ไม่ใช่ Triple A A ตัวแรกคือ awareness เราถึงไม่ได้เริ่มต้นด้วยว่าต้องมีกฎระเบียบมีข้อบังคับอะไรเลยนะ แต่เรากระตุ้นจิตสำนึก ท่านพูดในการใช้คำว่าจิตสำนึกจริงๆ ผมก็ใช้คำคำนี้คือเราอยากให้แต่โรงพยาบาลมีจิตสำนึกที่ดี ทำไงคนไข้จะปลอดภัยทำไงเราจะสามารถบริหารโรงพยาบาล มีประสิทธิภาพสูงสุด ลดความเสี่ยงได้มากที่สุด โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับ งั้นเราเริ่มจาก awareness แต่ขณะเดียวกันถ้า aware เสร็จเรียบร้อย ไม่มีกระบวนการดำเนินการ มันก็ไปต่อไม่ได้ มันจะ identify gap ไม่ได้ identify จุดที่ต้องพัฒนาไม่ได้ ก็จะมี A ตัวที่ 2 คือ administration คือระบบบริหารจัดการที่ดี ส่วนหนึ่งก็คือมาตรฐานที่กลับลงไป แต่มาตรฐานอย่างเดียว ถ้าหยิบแต่มาตรฐานอย่างเดียว ไม่มีแอดมินที่ดีไม่ work มันก็จะได้แต่เอกสารหนึ่งแผ่น ทุกคนมองตามเอกสารอย่างมากก็checklist แต่สิ่งที่เราอยากได้คือ เราเข้าใจนะมาตรฐานมันคืออะไรเราอยากทำมัน ขณะเดียวกันพอเราอยากทำมัน ระบบไม่ต้องมาควบคุมจนเกินไป แต่เราจะเข้าใจระบบและทำให้แอดมินมันไปได้ด้วยตัวของมันเอง ภายใต้ awareness ซึ่งจะสร้างความยั่งยืน ผมคิดว่าอดีตในช่วงก่อนสรพมันสอนเราแบบนี้ ว่าอยากขับเคลื่อนโดยใช้กฎระเบียบโดยการบังคับนะแต่การกระตุ้นจิตสำนึกที่ดี และมีระบบบริหารจัดการ เข้ามายุคถัดมา ก็เป็นยุคที่ผมเข้ามาเป็นบอร์ดรอบที่2ตอนนี้เป็นสรพแล้ว จำได้วันที่เข้ามาเป็นสรพแล้ววันที่เริ่มมีการคุยกันว่า เราจะ apply เพื่อรับการ certify เป็น accrediting body จาก ISQua ไหมสมัยนั้นเราเรียก ISQua สมัยนี้ก็เป็น IEA นะ ตอนนั้นเราก็คิดว่า เราคิดว่าน่าที่จะทำไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้เราจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วเราก็เริ่มตัดสินใจ ผมจำได้เลยเป็นเป้าหมายหนึ่งในการประเมินท่านผู้อำนวยการ และทีมงานทั้งหมดเราก็มานั่งดูกันศึกษา แล้วเราเริ่ม apply เรามาไกลมากทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ 2523 ตอนที่เราเริ่ม apply ทีละ step จาก standard จากไป เรื่องของ organization แล้วก็ไปเรื่องของการ train surveyor และพอจาก standard เนี่ยเราก็เริ่มรู้อย่างหนึ่ง เราจะหยิบ standard ของโลกใบนี้มาแล้วใช้ in ในประเทศไทยทั้งหมดไม่ใช่แหละ วิธียังไงเราจะ set standard ที่เหมาะกับบริบทของประเทศ ภายใต้ concept ของ patient safety สมัยนั้นเรายังเน้นเรื่อง patient safety มันคือยังไง ผมคิดว่าเราเริ่มเข้าใจใน concept ของการ set standard ไม่ใช่หยิบ standard มาแล้ว implement ทั้งหมด งั้นไม่ต้องแปลกใจ สิ่งเหล่านี้เป็นฐานที่ต่อมาเราถึงมีมาตรฐานฉบับต่อๆมา เพราะเราเข้าใจ concept ของมัน ขณะเดียวกันตอนไป organization เพราะผมจำได้เวลานั้น อาจารย์กิตตินันเราอยู่ เราไปสัมมนาข้างนอก แล้วองค์กรแบบสรพที่เราจะไปดูระบบคุณภาพ ตัวเราเองต้องมีระบบคุณภาพของตัวองค์กรของเรา สิ่งหนึ่งที่เราคุยกันตอนนั้นคือ เรามีวัฒนธรรมองค์กร เรามี core value หรือยัง คนในองค์กรของเราไปในทิศทางเดียวกันหรือยัง value ที่เราจะให้ความสำคัญมันคืออะไร แล้วตอนนั้นเราก็ไปเวิร์กช็อปกัน เราไปคุยกันย้อนหลังอดีตดูทิศทางในอนาคต เราก็เริ่ม formulate ว่าอะไรควรจะเป็น core value ของสรพ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้มีการปรับเปลี่ยนหลังจากที่กลับมาให้มันเหมาะสม หลังจากนั้นก็มีการนำ core value นั้นเข้ามา implement ในกระบวนการทำงาน จาก organization ไปดูเรื่องของการ train surveyor ซึ่งเป็น key person ของกิจกรรมในเรื่องของการเยี่ยมสำรวจ เราก็เริ่มเรียนรู้กันว่าเป็นอย่างไร เราไม่ได้เฉพาะครั้งแรกนะครับ เราผ่าน3 step เราผ่านการ re-accredit เราเรียกว่า accreditation ครั้งที่ 2 บางอย่างก็ไปถึงครั้งที่ 3 แล้ว เราได้ยังมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เผอิญประชุมบอร์ดครั้งสุดท้ายไม่นานนี้เอง เพื่อได้รับการยืนยันแล้วจาก IEA ก็คือส่วนของการ Surveyor Training Program เราได้รับการ Certify อีกหนึ่งครั้ง ก็เท่ากับเราเริ่มเข้า loop ที่ 4 แล้วนะ คือหลังจากที่เราทำแต่ละ loop นี้มันไม่ได้หมายความว่าอะไรที่เคยทำ loop 1จะต้องเหมือนกับตอน loop 2 loop 3อันพัฒนาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะพูดตอนหลัง มันพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่ตัวเราได้แสดงให้ IEA เห็นว่าตัวเรามีการพัฒนาตามบริบทของการเปลี่ยนแปลงทั้งในระบบของ local และ global ซึ่ง เพราะฉะนั้น การที่สรพเข้าไปและตัดสินใจจะวิ่งเข้าไปศึกษา แล้วก็จะได้รับการ Certify เป็น Accrediting Body ของ IEEA เนี่ยบทเรียนมันคืออะไร บทเรียนที่หนึ่งคือสรพเริ่มเรียนรู้กระบวนการบริหารจัดการองค์กร คือในองค์กรของเราเอง แนวทางกระบวนการพัฒนาคุณภาพรวมถึงการประกันคุณภาพสถานพยาบาล เราไปได้เร็วขึ้น เพราะเราเริ่มเข้าใจ concept มันได้ดีขึ้น รวมทั้ง อันนี้สำคัญเนี่ยสร้างความมั่นใจในการริเริ่มแนวทางใหม่ๆ ผมเชื่อว่าคนคนหนึ่งถ้าอยากจะริเริ่มอะไรใหม่ๆบ่อยครั้งที่เราไม่ได้เริ่มเพราะบางทีเราไม่มั่นใจ โดยเฉพาะยิ่งสิ่งที่ยังไม่เคยมีคนทำ ระบบคุณภาพของประเทศไทยไม่มีประเทศอื่นทำหรอกก็จะไปทำเขาไม่ทำแต่คำถามคือ ระบบคุณภาพของประเทศไทย เราจำเป็นต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไป ถ้าเราไม่มีความมั่นใจเราอาจจะไม่กล้าออกมาตรฐานถัดๆออกมาแต่การที่เราเข้าไปแล้วถูก certify โดย international body เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งไม่มากก็น้อยมันทำให้เรามั่นใจว่าถูกทางยิ่งมีหนำซ้ำ ในการ accredit ครั้งต่อๆมาพอเรา present สิ่งเหล่านี้เราก็การ certify อีกผมคิดว่ามันสร้างความมั่นใจว่าเรามาถูกทางเรากำลังทำสิ่งที่ดีให้กับประเทศ ขณะเดียวกันสรพ.มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการพัฒนาคุณภาพของประเทศต่างๆที่มีผลการดำเนินการที่ดีสิ่งนี้สำคัญ หากเรา เห็นในประเทศ เราทำเฉพาะในประเทศก็เหมือนครั้งหนึ่งที่ศิริราชเคยบอกก็เราก็มีคุณภาพทำไมต้องให้คนอื่นมาบอกคุณภาพเราเพราะเราเห็นตัวของเราแต่เราลืมไปนิดนึงว่าคุณเข้าไปถึงไหนแล้วนั้นการเปิดเวทีการเปิดโอกาสที่เราไปเรียนรู้กับคนอื่นเนี่ย มันทำให้เรามีโอกาสไปแลกเปลี่ยน และทุกครั้งที่แลกเปลี่ยนเชื่อเถอะ บางส่วนสร้างความมั่นใจให้กับเราสิ่งที่เราไปนำเสนอแล้วมีคนชื่นชมมาก เราก็จะยิ่งมั่นใจว่าเรามาถูกทาง สิ่งที่เรานำเสนอไปมีอุปสรรคบางประเทศเขาก็ทำและเกิดอุปสรรคเขามี solution เราก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างเหล่านี้ผมคิดว่านี่เป็น by product ที่เกิดขึ้นจากวันที่เราตัดสินว่าเราจะวิ่งเข้าไป ISQua มันเป็น by product ที่ตามมาแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นอีก ซึ่งสิ่งสำคัญตรงนี้ โควิด -19 เป็นตัวพิสูจน์ยัดชัดเจนว่าระบบคุณภาพของสถานพยาบาลนั้น local กับ global ต้องสัมพันธ์กัน เราบริหารโรงพยาบาลเราดีโควิด -19 คงเป็นตัวอย่าง ถ้าประเทศไทยเราทำของเราแต่เราไม่ดูเลยรอบประเทศเราเป็นอย่างไรบ้าง ผมเคยคุยในช่วงเวลานั้นรอบบ้านเราเป็นสีไฟร้อนแรงไปหมดต่อให้เราเย็นสบายอย่าคิดว่าเราจะสบายได้นาน ไฟมันลามเข้ามาได้แน่เชื้อโรคมันเข้ามาได้แน่ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเราเริ่มเห็นว่าบริบท การประกันคุณภาพสถานพยาบาลระบบคุณภาพสถานพยาบาลในประเทศไทยจะมากจะน้อย อาจจะต้องลิงก์กับ global และขณะเดียวกัน global ก็ย้อนกลับมา local ของเราเหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกถ้าเราไม่มองและเราไม่ปรับตัวสุดท้ายเราจะถูกทิ้งโดยที่เราไม่รู้ตัว มา step ที่3 step ที่3เราผ่านมาตรฐานเราเอาตัวเราเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ผันตัวเราเข้าไปสู่ international standard เราเข้าไปสู่มาตรฐานสากล เรื่องของความปลอดภัย ผมเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ก่อน ว่าปี 2009 จริงๆองค์การอนามัยโลกพูดถึง patient safety มาตั้งแต่ 2002 แล้วเนี่ย เพียงแต่มันไปเป็นเรื่องๆ เช่นเรื่อง surgical safety เรื่อง hand clean อะไรเหล่านี้เป็นต้น แต่ขมวดปมมาจนกลายเป็นพูดหรือพูดถึง Action Global Action Summit ในลอนดอนครั้งที่ 1 ที่บอนครั้งที่ 2 แล้วก็เข้าไปในโตเกียวครั้งที่ 3 ผมไม่ลงไปรายละเอียด แต่ว่าผู้ต้องการที่ผมเอาตรงนี้มาจะเห็นว่ามันมีโมเมนตัมขององค์กรในระดับโลกที่ให้ความสำคัญและจริงๆต้องการชวนทุกๆประเทศเข้ามาร่วมในการให้ความสำคัญกับเรื่องของ patient safety ครั้งสุดท้ายจริงๆผมจริงๆต้องใส่เป็นมองเทอร์ไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์เพราะอันบนเป็นเมืองเผอิญไอ้ Kingdom of Saudi Arabia เป็นประเทศ แต่ที่ผมเอาตรงนี้มาต้องการให้ดูคืออย่างนี้ครับ นี่คือ movement ที่เกิดขึ้นในโลก เวลาที่ผมกลับไว้ สังเกตนะครับ องค์การอนามัยโลกมาหลังจากโควิด -19 องค์การอนามัยโลกมีpaper ออกมา มีการพูดถึงว่า health profession health worker ทั้งหลายที่ได้รับอันตรายจากการที่เกิด pandemic ของโควิด -19 ก็มอง wording จาก title ของมันเลยนะว่า health worker safety เป็น priority for patient safety ภาคบุคลากรด้านสุขภาพไม่ปลอดภัย ติดเชื้อ มันมีโอกาสจะแพร่กระจายกับคนไข้ ติดเชื้อก็ต้องรีบออกจากงานไปจำนวน N คนที่จะดูแลคนไข้ patient safety ก็จะถูก disrupt ไปฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่ผมจะให้ดูว่าแต่จริงๆ ประเทศไทยเราพูดถึง 2P safety ตั้งแต่ September ปี 2559 เราพูดก่อนองค์การอนามัยโลก ขณะเดียวกัน 3P Safety ออกมาเมื่อปี 66 โดยท่านรัฐมนตรี ซึ่งได้พูดมาถึง 3P Safety ที่ผมกำลังจะบอกคือว่าเราเมื่อเราเข้าใจในระบบคุณภาพเข้าใจ concept ของมัน เรากล้าที่จะคิดอะไรใหม่ๆ ขณะที่ประเทศอื่นยังไม่ได้ทำหมายความว่าเรากำลัง take lead นะ เราไม่จำเป็นต้องเป็น responder องค์การอนามัยโลกบอกอะไรเราค่อยทำตาม เราสามารถคิดระบบที่เหมาะกับประเทศไทยแล้วก็ลองทำซึ่งอันเนี้ยผมมองว่านี่คือจุดที่สำคัญ และนี่จะเป็นพัฒนาการระบบคุณภาพทำไมต้องเป็นเช่นนั้น บทเรียนเรื่องความปลอดภัยนะครับว่าสรพวางระบบการพัฒนาคุณภาพการประกันคุณภาพ 2P ทั้งหลายเนี่ยก่อนจริงๆก่อนนโยบาย WHO ที่ออกเป็นทางการ และที่สำคัญคือกระบวนโทษทีกระบวนการที่เราทำย้อนหลังกลับไป การบูรณาการการทำงาน ผมคิดว่านี่คือตัวอย่างที่ดี ทั้งหมดที่เราพูดเนี่ย ถ้าสรพทำอย่างเดียว กระทรวงสาธารณสุขทำอย่างเดียวไม่ work เราจำเป็นต้องบูรณาการกับอีกหลาย ๆ ภาคโดยเฉพาะยิ่งภาคประชาสังคม ซึ่งมีส่วนสำคัญในการทำให้สิ่งเหล่านี้ เราต้องทำงานร่วมกับภาควิชาการ เพราะเราจะมีเรื่องข้อมูลใหม่ ๆ มุมมองหลากหลายที่เข้ามาประกบ ฉะนั้นผมคิดว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดี อยากจะไปข้างหน้า ถ้าเรามีการบูรณาการมีการมองหลากหลายมุมมอง เราจะไปข้างหน้าด้วยความแม่นยำ เอาละครับ ผมชวนกันมาคิดถึงเครื่องมือตัวหนึ่งคือ connecting the dots เป็นเครื่องมือที่ผมใช้ มาเป็น 10 ปีแล้ว แล้วก็วันนี้ผมก็อยากจะชวนเข้ามาตรงนี้ วันนี้เรา look backward เรา look backward ที่ผมพูดมาสไลด์ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย เรามองย้อนหลังมาจนถึงณวันนี้ อะไรเป็น dot dot เป็นคนก็ได้ กิจกรรมก็ได้ สถานที่ก็ได้ เวลาก็ได้ แต่ละ dot ที่มันมีความสัมพันธ์กันทำให้พรบทำให้สรพมาจนถึงณวันนี้ ระบบคุณภาพของโรงพยาบาล patient safety ของเรา personnel safety ของเรา และกำลังขยับเข้าไปสู่ people and public safety มันก็จะเป็นอย่างไร ทั้งหมด ถ้าเราได้เรียนรู้ในเชิงวิเคราะห์ และสังเคราะห์เป็นบทเรียน Connecting the dots สิ่งที่สำคัญคือมันจะนำเราไปอนาคต Looking backward for forward looking การเรียนประสบการณ์ในอดีต เพื่อสร้างความเก่ง ความไว ความถูกต้อง และเราจะเจออะไรอีกในอนาคต เมื่อกี้อาจารย์จรัสให้ดูเผอิญก็ตรงคล้ายๆกัน ในอนาคตที่เรากำลังจะเจอ เพียงแต่ว่า ผมไม่ได้ใช้คำว่า polycrisis ผมใช้คำว่า the cyclone of changes จริงๆ ผมพูดเรื่องนี้ตอนนี้มาปีกว่าแล้วในทุกเวทีที่ไปว่า โลกใบนี้ รวมทั้งประเทศไทยเราด้วยตอนนี้เราเจอพายุ7ลูก ซึ่งทุกลูกกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ globalization เราอาจจะมองว่ามันเป็นลูกที่ดี แต่ขณะเดียวกันคนที่เดินทางระหว่างประเทศได้ง่าย หากมีไวรัสอยู่ในตัว แปลว่าคนนี้ก็จะ carry ไวรัสไป ดังนั้นการแพร่ระบาดครั้งต่อไป เมื่อไหร่ globalization ดีๆมันก็จะมีผลกระทบเชิงลบ ก็อธิบายว่าทำไม 20 ปีแรกศตวรรษที่ 21 เรามี pandemic 5 ครั้ง เท่ากับศตวรรษที่ 20 ทั้งศตวรรษ เรามี 2002 เรามี SARS 2009 เรามี Swine Flu 2012 เรามี MERS 2015 เรามี Zika ไวรัส แล้วก็เรามีโคโรนาไวรัส อาจจะเป็นผลส่วนหนึ่ง Digitalization ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มากระทบ Digitalization มีส่วนดี มันทำให้การบริการต่างๆ หลายอย่างของเราไปได้ดีขึ้น แต่ขณะเดียวกันอย่าเน้นจากดิจิทัลเทคโนโลยีอย่าเน้นแต่ high tech จน low touch ทำยังไงเรายัง keep high tech แต่ยังมี high touch อยู่ในระบบบริการสุขภาพ Disintermediation ตัวกลางที่หายไปเนี่ย ผมชอบยกตัวอย่าง Visa Card Visa Card ทำให้ธนบัตรกลายเป็นเหยื่อ คนใช้ธนบัตรน้อยลงใช้ credit card มากขึ้น Visa Card ตอนนี้กลายเป็นเหยื่อ เราใช้ credit card น้อยลงเพราะเราใช้มือถือสแกนมากขึ้น ต่างๆ เหล่านี้ระบบบริการสุขภาพก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้จำเป็นต้องมาที่โรงพยาบาล เราสามารถให้บริการสุขภาพโดยที่คนไข้ไม่ต้องไปเดินมาโรงพยาบาลเลย เพราะเทคโนโลยีหลายอย่างมันไป global warming เมื่อกี้ท่านอาจารย์จรัสได้พูดถึง global warming ไม่มีประเด็นทุกคนยอมรับ แต่ climate change กำลังเริ่มส่งผลของมันแล้ว นะการอพยพ ย้ายถิ่นฐานของสิ่งมีชีวิตเมื่อมี climate change โดยเฉพาะยิ่งสัตว์ปีกที่เรากลัวมาก เพราะนั่นหมายความถึงการกระจายของเชื้อที่ในสัตว์มาจะเป็นเวกเตอร์ แล้วมันนำไปให้กับอื่นๆออกไป นั่นหมายความ pandemic ครั้งต่อไป การควบคุมอาจจะไม่ง่ายนัก เพราะเราไม่สามารถติดป้ายห้ามนกบินผ่าน นะเราอาจจะไปดักสถานีแต่เรา ลดไม่ได้ รวมทั้งภัยธรรมชาติที่อาจจะมามากขึ้น เรื่องของ disruptive technology โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลานี้แต่ด้าน healthcare ซึ่งเน้นมาก ๆ เลย 2 ตัวคือเรื่องของ AI กับ ML กับ Machine Learning ซึ่งณวันนี้องค์การอนามัยโลกตั้งทีมทำงานแล้ว ศึกษาผลกระทบเชิงลบ ของ AI เพราะณวันนี้ AI ไม่ได้เรียนเฉพาะสิ่งที่เรากำหนด AI ณวันนี้ ขยายวงไปมากขึ้น มี จนทั้งไปนำไปสู่ deepfake อะไรอีกต่อไปในอนาคต เรื่องของ geopolitical conflicts ปีที่ผ่านมาเราคงนึกออก อิสราเอล กับปาเลสไตน์ถ้าเมื่อไหร่มันเปลี่ยนจากสงครามเชื้อชาติกลายเป็นสงครามศาสนาเมื่อไหร่ เรื่องนี้ใหญ่มาก สงครามเศรษฐกิจระหว่างตะวันตกกับตะวันออก เทคโนโลยีที่แข่งกันระหว่างตะวันตกกับตะวันออก สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมากระทบเราทั้งสิ้น มันไม่ไกลจากตัวเราเลย แล้วก็สุดท้ายเรื่องของ social demographic changes เราเป็นประเทศผู้สูงวัยสมบูรณ์แบบไปเรียบร้อยแล้ว ปี 64 เรามีผู้ตาย คนตายมากกว่าคนเกิดแล้ว อะไรกำลังจะเกิดขึ้น เราพร้อมปรับตัวกับสิ่งเหล่านี้ เพราะทั้งหมดนี้กระทบกับระบบบริการสุขภาพทั้งสิ้น ทั้งหมดนี้ที่ผมกำลังจะพูดว่าเราเรียนรู้อดีตมา เราเห็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตคำถามต่อไปคือสรพจะต้องเตรียมตัว 15 ปีคือบทเรียนที่ผ่านมา เรายังต้องไปข้างหน้าอีก Mega Trends เป็นสิ่งที่ตอนนี้หลายประเทศพูดมา Mega Trend ไปดูฮะหลายประเทศก็ออกแล้ว Mega Trend ของ changes ของ healthcare นะว่าผลจาก pandemic หลายประเทศสรุปบทเรียน เตรียมไปว่าแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงจะมีอะไรบ้างอันนี้เป็นตัวอย่างเดียวนะครับคงไม่ใช่เฉพาะแค่นี้ แต่ให้รู้ว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมต่อไปในอนาคต เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น เราเดินมาไกล สรพเดินมาไกล ระบบบริการสุขภาพ ระบบคุณภาพของสถานบริการของประเทศไทยเรามาไกลแล้ว แต่เชื่อเถอะยังมีอีกไกลที่เราจะต้องเดินไป และที่สำคัญสิ่งที่เราจะเดินไปข้างหน้า เรายังไม่แน่ใจเราจะเจออะไรบ้าง เพราะพายุ7ลูกนี้จะเหนี่ยวนำอะไรก็เกิดได้ แล้วก็ เอิญสรพจริงๆสรพใน National Forum เตรียมนี้ไว้บ้างแล้วนะในปีที่ผ่านมาก่อนนู้นเราพูดถึง Meta Skill ซึ่ง include resilient mindset เราพูดถึง growth mindset เพราะเรากำลังเตรียมคนไทย ไม่ใช่เฉพาะบุคลากรด้านสุขภาพ แต่สังคมไทยพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ซึ่ง มันมาเมื่อไหร่ เราต้องพร้อมรับสิ่งเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างดีที่สุด เตรียมการป้องกัน ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน ป้องกันเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยครับ ขอบพระคุณครับ
15 ปีสรพ ยกระดับบริการสาธารณสุขไทยเพื่อความปลอดภัยให้ทุกคน